ปลานิลนึ่งกับแจ่วปลาร้าเนาะ หรือว่าน้ำพริกปลาร้าครับผม มาเตรียมปลานิลครับผมล้างให้สะอาดครับผม ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม ต้นหอมผักชีหั่นซอยเนาะ ใบแมงลัก พริกหอมกระเทียมมะเขือเทศย่างไฟครับผมเกลือครับผม ตามด้วยปลาร้าชูรส น้ำต้มอุ่นๆครับผม ตามด้วยผักตามความชอบครับผม ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นครับผม มาเริ่มทำกันได้เลยครับผม ปลานิลก็ล้างให้สะอาดครับเนาะ ยัดตะไคร้เข้าท้องปลานิลครับผม ข่าครับผม ตามด้วยใบมะกรูดครับผม เพื่อดับกลิ่นคาวครับผม ก่อนที่เราจะเอาไปนึ่งกับผักครับผมเสร็จเรียบร้อยก็นำปลานิลไปนึ่งครับผม จัดเตรียมผัก หรือว่าใส่ผักที่เตรียมไว้นะครับผม เพื่อจะนึ่งพร้อมกับปลานิลครับผมเสร็จเรียบร้อยปิดฝาเอาไปนึ่งครับผม มาตำแจ่วเนาะหรือว่าน้ำพริกปลาร้ากันเลยครับผม เกลือพริกหอมกระเทียมครับผม โขลกหรือตำรวมกันครับผมให้ละเอียดครับผม หรือแค่พอหยาบก็ได้ครับผม ตามด้วยมะเขือเทศครับผม ที่เราย่างไฟเรียบร้อยนะครับผม เอามาตำรวมกันครับผม มาตักใส่ถ้วยครับผม เพื่อเราจะปรุงรสครับผม น้ำปลาร้าครับผม เทลงไปครับผม ชูรสครับผม คนให้เข้ากันครับผม ตามด้วยน้ำต้มอุ่นของเราครับผม ใส่ลงไปเล็กน้อยครับผม คนให้เข้ากันอีกทีครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีครับผม หั่นซอยครับผม รับรองอร่อยแน่นอนครับผม มาดูปลานิลของเราครับผม จัดเตรียมใส่ถาดครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผม รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผม